안녕하세요 สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับอาจารย์ดีมกันนะคะ หรือว่า미진현 쌤입니다 วันนี้นะคะ อาจารย์ดีมจะพาทุกคนมาฝึกทำข้อสอบ Topik กันค่ะ part ที่อาจารย์ดีมจะมาพาทำนะคะ ก็จะเป็น part การอ่านเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่เป็นเกี่ยวกับว่าเลือกคำศัพท์นะคะ ที่มันเกี่ยวข้องกับบทความนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณ สาม ข้อนะคะใน Topik ซึ่งข้อนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณข้อละสองคะแนนเนาะ ถ้าหากว่าทำได้เนี่ยก็จะถือว่าเป็นข้อที่เก็บคะแนนได้ง่ายๆเลยนะคะ เรามาลองทำกันทีละข้อนะคะ เริ่มจากข้อที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ข้อที่ สามสิบเอ็ด เนี่ยเขาบอกว่า 사파 사과가 맛있습니다. 바나나도 맛있습니다 นะคะ เรามาลองแปลจาก choice ก่อนดีกว่านะคะ ว่าเรารู้จักอะไรเกี่ยวกับ choice บ้างเนาะ choice ข้อที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่า 날씨 นะคะ ก็คืออากาศเนาะ 날씨 อากาศ สอง 과일 과일 ก็คือผลไม้นะคะ ผลไม้ สาม 직업 นะคะ อาชีพ แล้วก็ สี่ 나이 อายุนะคะ ทีนี้เรามาหา keyword กันบ้างนะคะ ที่อยู่ในโจทย์ keyword แรกเลยนะคะ ที่เราได้มาก็จะเป็นคำว่า 사과 사과 คือแอปเปิลนะคะอ่าอย่างแรกเลยที่เรารู้จักกันดี หรืออีกอย่างหนึ่งเลย ถ้าเราไม่รู้จัก 사과 바나나 ค่ะ 바나나 ก็คือกล้วยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น เราจับได้สองคำและเรารู้แล้วว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะคะ เราก็ตอบได้เลย ก็คือข้อที่สองนั่นเองนะคะ ก็คือเขาคุยกันเกี่ยวกับผลไม้นะคะ ส่วนคำว่า 맛있습니다 เนี่ย อันนี้มันลงท้ายทั้งสองประโยคเลยใช่ไหม 맛있습니다 แปลว่าอร่อยนะคะ มาจาก 맛있다 นะคะ ที่แปลว่าอร่อย ง่ายมากเลยนะคะอ่ะข้อถัดไปนะคะสามสิบสองเนาะเขาบอกว่า 가게가 갑니다. 모자를 삽니다 นะคะอ่ะแปล choice ก่อนเหมือนเดิมค่ะ choice ข้อที่หนึ่ง 쇼핑 นะคะ 쇼핑 อันนี้ทับศัพท์ภาษาอังกฤษเลยค่ะ ก็คือช้อปปิ้งนั่นเองนะคะช้อปปิ้งก็จะเป็นพวกการซื้อของต่างๆ ใช่ไหมคะ ต่อมาข้อที่สองนะคะ 공부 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 ก็คือการเรียนค่ะนะคะ เป็นการเรียน สาม 이름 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 คือชื่อนะคะ ชื่อ ต่อมา สี่ 음식 음식 อันนี้แปลว่าอาหารนะคะอ่ะจับ keyword ในโจทย์กันบ้างนะคะ keyword แรกนะคะ คือ 가게 ค่ะ 가게 แปลว่าร้านค้า นะคะอ่าถ้าหากว่าเราจับคำว่าร้านค้าได้ ก็อาจจะยังกลำกลวมไปนิดนึง เพราะว่าเราจะช้อปปิ้งในร้านค้าก็ได้ หรือเราจะกินอาหารในร้านก็ได้นะคะ หรือเขาอาจจะพูดถึงชื่อร้านก็ได้ใช่ไหมหา keyword ต่อค่ะ 갑니다 อ่า 갑니다ตัวนี้เป็นกริยาเนาะ แปลว่า ไป ไปร้านนะคะ ไปร้านค้า ต่อมา 모자를 โมจา นี่แหละค่ะ keyword สำคัญ โมจาคือหมวกค่ะ แล้วก็ 삽니다มาจาก 사다ที่แปลว่า ซื้อนั่นเอง ก็คืออะไร ไปร้านค้าแล้วก็ซื้อหมวกนะคะ เพราะฉะนั้นมันคือการช้อปปิ้งนะคะ อันนี้เราก็ตอบได้เลยข้อที่หนึ่งนั่นเองนะคะ คำศัพท์ที่เราเจอมันก็จะยังอยู่ในระดับที่มันง่ายๆนะคะอ่ะต่อมาข้อที่สามสิบสามนะคะ ข้อที่สามสิบสามนะคะบอกว่า 칠월에는 수업이 없습니다. 학교에 안 갑니다. นะคะอ่ะเราแปล choice ก่อนเหมือนเดิมนะคะ choice ข้อที่หนึ่งอันนี้เขาบอกว่า 계절 นะคะ 계절 계절แปลว่าฤดูกาลนะคะ 계절ฤดูกาลต่อมาสอง 방학นะคะ 방학อันนี้แปลว่า ปิดเทอมนะคะ ปิดเทอม ต่อมาข้อที่สามนะคะ ข้อที่สาม 여행นะคะ 여행เที่ยว แล้วก็ข้อที่สี่ 위치 위치อันนี้แปลว่าแบบตำแหน่งหรือว่าที่ตั้งนะคะ เป็นตำแหน่งเป็นที่ตั้งเนาะอ่ะเราแปล choice นะคะ สิ่งที่เรารู้จักแน่นอนอยู่แล้ว 칠월เดือนเจ็ดอันนี้เรารู้จักกันอยู่แล้วเนาะต่อมา 수업이 없습니다 수업มันคือคลาสเรียนนะคะ 없다ก็คือไม่มี ไม่มีคลาสเรียนในที่นี้ก็คือไม่มีเรียนนะคะอ่ะเราแปลแบบเป็นไทยง่ายๆเนาะก็คืออะไร มันไม่มีเรียนเนาะ 학교에 안 갑니다 학교ก็คือโรงเรียนนะคะ ต่อมา 안แปลว่า ไม่นะคะ แล้วก็จบท้ายด้วย 갑니다ที่มาจาก 가다ที่แปลว่า ไปก็คืออะไร วันที่เจ็ดเออขอโทษทีค่ะ เดือนเจ็ดเนี่ยไม่มีเรียนเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่ไปโรงเรียนนะคะ แสดงว่าไม่ไปโรงเรียนมันก็คือการทำอะไร ปิดเทอมนะคะ เราก็ตอบได้เลยข้อที่ สอง นะคะ และนี่ก็เป็นการตอบคำศัพท์ให้เกี่ยวกับประโยคที่เราได้มานะคะ ให้มันตรงกับเนื้อหา แล้วก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับ part นี้ง่ายๆเลย ถ้าหากว่าทุกคนท่องคำศัพท์เยอะๆเนี่ยทำได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เก็บคะแนนง่ายด้วยเนาะ อย่าลืมนำไปฝึกทำกันบ่อยๆนะคะ อันนี้จะเป็นตัว Topik นะว่าระดับภาษาของเรานะคะ ถ้ามีเวลาก็ลองไปสอบดูนะคะ เพื่อเป็นการวัดระดับภาษาของเราให้มันเก่งมากขึ้นนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ